สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะสำหรับพิกัดของทั้งหมดปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ ทีนี้มาเริ่มแกะที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่ iPad นะคะ เป็นลาย Kiki Delivery Service ค่ะ เป็นของ Studio Ghibli นะคะ นี่ค่ะ ลายกระเป๋าน่ารักมากเลยนะคะ ผ้าจะเป็นแบบลื่นๆค่ะ อันนี้จะเป็นลายด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะมีป้ายค่ะ อันนี้เป็นของแท้ของ Ghibli จากญี่ปุ่นนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีช่องเล็กๆ 1 ช่องด้วยนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าขนาด 11 นิ้วค่ะ เหมาะสำหรับใส่ iPad ขนาด 11 นิ้วหรือว่าเล็กกว่านะคะ เดี๋ยวปอยจะลองใส่กับ iPad Air 5 ของปอยให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เทียบกับขนาดของ iPad Air 5 ก็ดูพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวลองใส่ดูค่ะ นี่ค่ะ ใส่ได้พอดีเลยนะคะ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับกระเป๋าอันนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะ ปอยชอบลายมากๆค่ะ ปกติแล้วเนี่ยปอยจะชอบแอนิเมชันเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยค่ะ ก็เลยถูกใจมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่ชิ้นต่อมากันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มน้อง Crybaby ในคอลเลกชัน Crying Parade นะคะ ค่ะ อันนี้ปอยจะสั่งเป็นแบบเลือกตัวมานะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นตัวไหนนะคะ นี่ค่ะ ตัวที่ปอยเลือกมาจะเป็นน้องตำรวจนะคะ น้องเป็นสีส้มน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะถือดอกไม้3ดอกแบบนี้นะคะ สำหรับ prop ที่มาด้วยกันก็จะเป็นน้องหมาไส้กรอกแล้วก็โทรโข่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็น stand มาให้ด้วยค่ะ น้องหมาไส้กรอกน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโทรโข่งเอาไว้ติดที่มือน้องค่ะ ค่ะติดโทรโข่งเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเสียบไปบน stand ค่ะ นี่ค่ะ ดูน่ารักมากเลยนะคะ น้องตัวนี้ ก็ด้านในกล่องก็จะมีการ์ดมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักถูกใจมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่กล่องสุดท้ายกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มเหมือนกันนะคะ เป็นกล่องสุ่มน้อง Molinta ค่ะ ในซีรีส์ Animal นะคะ นี่ค่ะ ซีรีส์นี้น่ารักทุกตัวเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าปอยเลือกมาเป็นตัวไหนนะคะ นี่ค่ะ ที่ปอยเลือกมาจะเป็นน้องกระต่ายสีดำนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ สะพายกระเป๋ารูปกระต่ายด้วยนะคะ แล้วก็ใส่หมวกกระต่ายค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ prop ที่มากับตัวน้องจะเป็นกระเป๋าใบเล็กๆสีเหลืองอันนี้ค่ะ เป็นกระเป๋าลายกระต่ายนะคะ นี่ค่ะ ให้น้องถือแบบนี้ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูอย่างอื่นที่อยู่ในกล่องกันค่ะ ก็จะมีเป็นฐานตั้งนะคะ แล้วก็การ์ดค่ะ นี่ค่ะ การ์ดจะเป็นลายกระต่ายแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็น่ารักถูกใจค่ะ ปอยชอบกระต่ายเป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ สำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ